อ้าวเดี๋ยวรับพร ขอบารมี นึกถึงหลวงปู่ออกไหม นึกถึงท่าน ขอบารมีท่านต่ออายุให้ วันนี้วันดีฮะ ว่าตามนะฮะ พุทธัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง อายุวัฒนัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ยะถา